อย่างแรกที่อยากจะ present เลยนั่นคือตัว Control 4 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราลองปิดม่านดูครับ
ครับ
เราก็สามารถ control ม่านได้ทั้งหมดครับ
นี่จริงๆมันก็คือเป็นเหมือน Home Automation นะฮะที่เราสามารถจะควบคุมไฟก็ได้แอร์ก็ได้ม่านก็ได้เปิดปิดเพลงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ LED ปกติเราเห็นมันเป็น panel แบนๆเรียบๆเปิด media ไปเรื่อยๆ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นจอที่ปูดโดยกายภาพเลย คือมีมอเตอร์ข้างหลังดันตัวจอออกมา อันนี้ก็จะเหมาะกับการเอาไปประยุกต์ใช้เนาะสร้างจอเอฟเฟกต์ต่างๆ media ต่างๆ โลโก้สปอนเซอร์อะไรเงี้ยไฮไลท์ต่างๆ ก็สามารถเอาจอตัวนี้ไปประกอบได้
แอบบอกออกแบบกับผม gapthanavate คลิปนี้จะพาทุกคนมาที่บูธของ Mahajak ในงานสถาปนิก '68 นะครับสำหรับใครที่กำลังแต่งบ้านและมองหาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับระบบภาพ ระบบเสียง ระบบควบคุมอัจฉริยะ มาที่บูธของ Mahajak บูธเดียว เขามี Total Solution แบบครบวงจรให้เลยครับ คอนเซปต์การออกแบบบูธในปีนี้จะแบ่งออกเป็น 5 โซนนะครับ มี Smart Living Solution Smart Conference Solution Smart Air Conditioner Smart Outdoor Speakers และ Smart Retail Solution ครับ โดยทุกโซนจะตอกย้ำความเป็นผู้นำด้าน Smart Solutions สำหรับทุกมิติของการใช้ชีวิต เดี๋ยวเราไปไล่ดูแต่ละโซนกันเลยครับ
ข้างๆผมคือคุณเกมครับ Integrated Solution Manager ของทาง Mahajak นะครับ อยากจะบอกว่าจุดนี้ฮะเป็นจุดหนึ่งที่ผมเห็นคนมายืนออถ่ายคลิปกันเยอะมากๆเลยครับ นี่คือเป็น 3D Kinetic Screen ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มันก็คือจอ LED ปกติเราเห็นมันเป็น panel แบนๆเรียบๆ เปิด media ไปเรื่อยๆ หรืออย่างมากก็ทำกราฟิกให้มันเป็น 3 มิติ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นจอที่ปูดโดยกายภาพเลย คือมีมอเตอร์ข้างหลังดันตัวจอออกมาให้ปูดออกมาได้จริงๆครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการเอาไปประยุกต์ใช้เนาะสร้างจอเอฟเฟกต์ต่างๆ media ต่างๆ โลโก้สปอนเซอร์อะไรเงี้ยไฮไลท์ต่างๆ ก็สามารถเอาจอตัวนี้ไปประกอบได้
ซึ่งจริงๆขนาดคือสามารถทำสเกลใหญ่ได้เลย
ได้เลยครับ
แล้วก็สมมติติดอยู่หน้าห้าง outdoor ก็คือมันไม่มี limit ว่ากี่เมตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็จะมีรุ่น indoor กับ outdoor ครับ ก็ sizing ก็จะตามสเกลที่เราต้องการ มันก็ต่อไปเป็นบล็อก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 เราก็อยากได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
ตอนนี้คุณเกมก็พามาที่โซนแรกนะครับกับ Smart Living Solution นะครับ อย่างแรกที่อยากจะ present เลยนั่นคือตัว Control 4 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาจอให้ดูก่อน
ครับ
ที่เห็นข้างหลังเนาะ แล้วก็ที่เป็นจอ touch screen เนี่ยครับ มันจะเป็น interface เดียวกัน สิ่งที่ Control 4 พยายามนำเสนอคือ ไม่ว่าเราจะย้ายตัวเองในอุปกรณ์หนึ่งไปในอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สามารถใช้ควบคุมบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นแบบมือถือ touch screen รีโมทคอนโทรลหรือแม้กระทั่งเมนูที่อยู่บนจอเองก็ตามเหมือนกันหมดครับ
แต่ว่าจริงๆมันก็คือเป็นเหมือน Home Automation นะฮะที่เราสามารถจะควบคุมไฟก็ได้แอร์ก็ได้ม่านก็ได้เปิดปิดเพลงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเราลองปิดม่านดูครับ
ครับ
เราก็สามารถ control ม่านได้ทั้งหมดครับ
นี้ ครับ แล้วก็มันมีเรื่องของ security ความปลอดภัยด้วยใช่ไหมฮะ
Security ต่างๆที่ Control 4 Integrate เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบที่อยู่บน
อืม
Control 4 เอง หรือสำหรับบ้านที่มีระบบ Security
อืม
Third Party อยู่แล้วเนี่ย Control 4 จะเข้าไป plug in ได้ตลอด
อืม
ทุกๆยี่ห้อเลยนะครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของ
อ่า
Control 4 ต้องอธิบายไว้อย่างนี้ก่อนครับว่า Control 4 ไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ที่ลูกค้าใช้อยู่ในบ้าน
อืม
มันจะเข้าไปครอบสวมทับเฉยๆ
อืม
หมายความว่าอุปกรณ์ไม่ได้ modify อะไรเลยครับเขาก็จะมีวิธีการ
ครับ
integrate เข้าไปให้เหมาะสมกับแต่ละอุปกรณ์
อ่า
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าวันหนึ่งเราเปลี่ยนแอร์วันหนึ่งเราเปลี่ยนทีวีเนี่ย
อืม
ทีวีไม่ได้รับผลกระทบอะไรแอร์ไม่ได้รับผลกระทบอะไร เราอยาก service แอร์ช่างก็ทำงานตามปกติ
อย่างนี้แสดงว่าไม่ว่าจะใช้เป็นแบรนด์ไหนเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้ออะไรก็คือสามารถจะ connect เชื่อมต่อได้หมดเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวถ้าเข้ามาที่บูธหรือติดต่อที่ออฟฟิศเราไปอะครับเราจะมี
อืม
engineer เข้าไป investigate เนาะ discovery ร่วมกันว่าฮาร์ดแวร์ที่บ้านลูกค้าเป็นอะไรบ้าง ต้องมี interface อะไรเข้าไป
อืม
plug on บ้างครับ
อ่า
ในส่วนนี้ครับเรายังมี Luxury Audio นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นลำโพง
ครับ
JBL L82 Classic ครับ แต่ในความวินเทจของเขาเนี่ยครับ ทางทีมเราก็จะเข้าไปเติมเต็มให้มันกลายเป็นลำโพงคลาสสิกวินเทจที่smart ขึ้น เช่นการ play เพลงผ่านมือถือ
อ๋อ อืม
AirPlay Bluetooth หรือ play แบบ
อืม
Multi Zone หมายความว่าเล่นเพลงห้องนี้เรา Control 4เราเมื่อกี้บอกว่ามี
ครับ
Entertainment ด้วย
อืม
เราเอาเสียงมันไป play โซนอื่นด้วยกันก็ได้
อ่า
ฟังห้องอื่นได้ในเพลงเดียวกันอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อืมอืม อีกหนึ่ง product ที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นแบรนด์ Vima อันนี้ก็คือเป็นสวิตช์แล้วก็ปลั๊กใช่ไหมฮะ
ใช่ เป็นสวิตช์ปลั๊กไฟต่างๆเนาะเรียกว่า accessory ที่อยู่บนผนังครับที่บ้านเรามี
ครับ
WIMA เป็นแบรนด์จากอิตาลีที่ชูความโดดเด่นเรื่องวัสดุที่แตกต่าง
อืม
ตัวนี้ครับถ้าแก๊ปลองจับดูเรามีไม้จริง หนังจริง หินจริงครับ อย่างตัวที่เป็นเหล็กอย่างเงี้ยลองจับดูมันก็จะเย็นๆ
อืม
บางทีเราออกแบบครับความแตกต่างของวัสดุของแต่ละห้องเงี้ยก็จะต้องการสวิตช์ปลั๊กที่แตกต่างกันไปเนาะมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยครับแต่มันสามารถยกระดับความสวยงามของการออกแบบได้ค่อนข้างเยอะ
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นตัว
อืม
flagship ของเขาครับซึ่งอาจจะรู้สึกว่าราคาอาจจะสูงไป แต่ว่า WIMA ก็ไม่ได้มีแต่ซีรีส์ที่ราคาสูงเท่านั้น
อืม
ในซีรีส์ standard ไล่ลงมาอย่างเงี้ยครับอย่าง Linea Series หรือ
ครับ
Arche Series มันก็จะเป็นซีรีส์ที่ราคาย่อมเยาลงมา เพื่อการเข้าถึงที่ง่ายกว่า แต่ยังคงความเหมาะสมนะครับของวัสดุ เช่นอยากได้ความเงา
อืม
ยังมีอยู่ อยากได้ความเงินเงินเนี้ยยังมีอยู่อย่างนี้ก็มีครับ
อืม
จริงๆแต่ละซีรีส์นะมีสีให้เลือกมากกว่า 30 สี ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถติดต่อทีมงาน
อ๋อ
Mahajak ได้ให้น้องๆเอาตัวอย่างเข้าไปให้ดูได้นะครับ
อืม ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่โซน Smart Conference Solution นะครับ ก็ให้จำลองภาพว่าถ้าเกิดว่าเรามีการประชุมงาน
ครับ
ก็จะมีรูปแบบที่มันเป็นอัจฉริยะยังไงได้บ้างนะฮะ
ใช่ครับก็ดูตรงนี้ครับบนโต๊ะก็ไม่มีอะไรเลย แต่เราคงฟังก์ชันที่ให้ความสามารถในการประชุมได้
อืม
100%
ครับ
เมื่อก่อนเราต้องมีไมโครโฟนเนาะไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่เป็น USB อะไรเงี้ยวางบนโต๊ะ
อืม
solution ที่มหาจักร offer ให้อะครับเป็น solution ที่สามารถเอาไมโครโฟนไปติดที่ผนังเอาไมโครโฟนขึ้นไปติดบนฝ้าได้ครับ
อืม อ๋อ
เพื่อที่จะทำให้โต๊ะประชุมสะอาดมากที่สุด อย่างเช่นตัวที่อยู่ใต้จอเนี่ยครับเป็นยี่ห้อ
ฮะ
Shure ในตระกูลซีรีส์ MXA ครับรุ่น 710 เนาะซึ่ง 710 เนี่ยมีมาพร้อมกันอยู่
อืม
2 ไซส์ก็คือตัวยาว
ครับ
4 ฟุต แล้วก็ ตัวเล็กเนี่ย2ฟุต รวมถึงว่าใช้ห้องประชุมพอเริ่มมีความซับซ้อนแล้วครับ ทุกคนไม่อยากใช้ชีวิตให้มันยากเนาะบริษัทเราก็มีแบรนด์ AMX นะครับจากเครือ Harman ที่เป็นระบบช่วย
อืม
control ห้องประชุมในฟังก์ชันต่างๆเนาะเช่นเปิดปิดห้องประชุม
ครับ
เปิดปิดไมโครโฟน หรือเรียกอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นมาใช้
อืม
AMX สามารถตอบโจทย์เรื่องการทำระบบ control automation ของห้องประชุมได้ทั้งหมดเลยครับ
อันพวกนี้ก็คือเราก็มาคุมผ่านมือถืออีกทีก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมีแอปพลิเคชันให้ลูกค้าลงบนมือถือ แล้วก็ดึงหน้าจอ control นี้มากดก็ได้ครับ
แต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกไมโครโฟนที่เราเห็นตัวนี้ยาวๆแค่นี้เนี่ยสามารถครอบคลุมสมมติว่าเราตีขนาดห้องประชุมสักเท่าไหร่ฮะ30-40 ที่นั่งอย่างนี้ได้ไหมฮะ
จริงๆตัว 4 ฟุตเนี่ยเราแนะนำ recommend ประมาณสักนั่งข้างละ 8กำลังพอดี
อ๋อ
ครับ
ครับ
โดยที่เราอาจจะมีประธานหัวโต๊ะเป็นคนที่ 9 performance ของไมค์ระยะสัก 8-9 เมตรเนี่ยยังพอได้อยู่ในห้องที่มีความเงียบมากๆนะครับ
อืม ครับ
อย่างห้องประชุม boardroom อย่างเงี้ยพอไหว
แล้วถ้าไซส์ใหญ่ก็คือติดหลายตำแหน่งมากขึ้นแล้วก็ข้างบนเพดานด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆไซส์ใหญ่เราแนะนำให้เป็นเพดานไปเลยครับซึ่งตัวนี้ที่เราติดโชว์ที่งานเป็น
อืม
MXA 902 เป็นลำโพงที่มีไมโครโฟนในตัวและรองรับขนาดห้องประชุม 6x6 เมตร ซึ่งคิดว่าห้องประชุมสมัยเนี้ยเพียงพอ
เพียงพอแล้วอย่างด้านบนจอตรงนี้อันนี้คือมันเป็นโชว์ระบบอะไรอยู่นะฮะ
อันนี้จะเป็นระบบที่ทำงานอยู่ข้างหลังการทำงานของไมโครโฟนแต่ละตัวเนาะก่อนจะส่งเข้าระบบ
ครับ
conference เพราะฉะนั้นในระบบ processor ของเราที่โชว์อยู่บนจอตอนนี้มันก็จะมีฟังก์ชันการตัดเสียงก้องการตัดเสียงรบกวนการควบคุมความดังอัตโนมัติให้เข้าไปเลยในตัวโดยที่เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อื่นๆมาเพิ่มเติมละครับ
อืม ครับ มาถึงอีกหนึ่งโซนนะครับกับ Smart Air Conditioner ครับมีรุ่นไหนที่คุณเกมอยากแนะนำบ้างฮะ
จริงๆเอารุ่นที่ใช้กันในชีวิตประจำวันบ่อยๆกันครับ
ครับ
ไฮไลท์ของเราปีนี้จะเป็น Yuki Series ครับที่เป็น Wireless Control ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ตัวนี้ก็จะสามารถสั่งเปิดปิดแอร์จากข้างนอกได้ละ ดูค่าไฟจากข้างนอกได้ละ
ครับ
รวมถึงทำงานร่วมกับระบบ automation ของบ้านเราได้ด้วยเหมือนกัน
อีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นแอร์แบบฝั่งฝ้านะครับ
ครับฝั่งฝ้า 4 way เนาะ pain point รุ่นนี้พวกนี้มีอยู่แล้วครับ บ้านที่โถงสูงๆห้องคอนโด double volume ที่ ติด
Double volume
4 way มาให้
ครับ
เวลาเราอยากล้างฟิลเตอร์มันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ต้องจ้างช่างแน่นอนเพราะมันต้องตั้งนั่งร้านสูงๆปีนบันไดไปทำตัวนี้มันมี
ครับ
option ครับมันเรียกว่า auto grill เนาะฟังก์ชันของมันก็คือมันสามารถ drop ไอตัวแผงกรองอากาศเนี้ยหย่อนมาให้เรา service หย่อนได้ถึง4เมตรซึ่งสมมติห้องเพดาน6เมตรเนี่ย
ครับ
มันสามารถจัดการ maintenance ได้ละด้วยการปีนเก้าอี้เตี้ยๆครับรวมถึงฟังก์ชันที่เป็นการเป่าแอร์ออกข้างนอกคือทำให้ไม่โดนตัวเราโดยตรงมันก็จะเป่าแอร์ออกไปด้านข้างทำให้ห้องมันเย็นโดยที่ไม่มีลมแอร์ปะทะตัวอันนี้ก็มีฟังก์ชันเป็น
อืม อืม ครับ
standard อยู่ในกลุ่ม Air 4 Way ของเราเหมือนกันครับ
จริงๆก็ถือเป็นฟังก์ชันที่ดีเพราะหลายๆคนเองก็ไม่อยากให้แอร์มันปะทะแค่ตัวเรานะฮะอันนี้ก็จะกระจายไปทั่วๆห้องเลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ อันนี้จะเป็นโซน New Product นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลย
ครับ
ที่ผมสนใจคือจะเห็นว่ามีบางจุดที่display ลำโพง แล้วก็ทำเป็นแบบใสๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้คืออยากให้เห็นแบบตัวโครงสร้างหรือขนาดด้านในของมันนะ
คือจริงๆ มันมีpain point ของการทำงาน AV ของพวกเราครับ แล้วก็ของ Interior Designer ด้วยว่า
ครับ
อยากมีลำโพงติดฝ้าเมื่อไหร่ ฝ้าต้องทิ้งระยะลงมาเยอะละ JBL ก็เลยออกลำโพงรุ่นใหม่มาครับ เรียกว่า Control 400 Series
อืม
เราก็เลย display ตัวนี้เป็นการเปรียบเทียบลำโพง generation เดิม
อ๋อ
กับลำโพง generation ใหม่ที่บางลงมาครึ่งหนึ่งก็สามารถประหยัดพื้นที่เหนือฝ้าได้ครึ่งหนึ่งเลย
อ่า
จากที่เคยสมมติสูงต้องสูง 30-40 เนี่ย
ครับ
มันก็เหลือแค่ประมาณ 15-20 เซนเนี่ยสามารถเอาลำโพงเราเข้าไป fitting ได้ละ คุณภาพไม่แตกต่างเลยครับ อาจจะดีกว่า
อืม
generation เดิมด้วยซ้ำเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ขึ้นทำให้บางลงเสียงดีกว่าเดิมครับ
อ๋อ อืม
ในด้านนี้เนี่ยเมื่อกี้เราไปดูไมโครโฟน Shure มาจากโซน
อืม
Smart Conference แล้วครับลำโพงเหล่านี้ก็เลยออกมาตอบโจทย์ครับทำให้ระบบเสียงที่มีว่ามีไมโครโฟนอย่างเดียวเมื่อก่อนเนี่ยก็เริ่มมีลำโพงเข้ามาเสริมให้ตอบครบทุก
อืม
ๆ การติดตั้งละไม่ว่าจะเป็นบนฝ้าบนเพดานบนผนัง
อ๋อ อืม
แขวนมาเดี๋ยวนี้ออฟฟิศเป็นฝ้าเปลือยซะเยอะ
ครับ
ลำโพงแบบห้อยเป็นลูกตุ้ม pendant มาก็มีครับ
อา
หรือว่าจะกลับไปฝัง ceiling เหมือนเดิมเราก็มีให้ในแบรนด์ของ Shure
อืม
ซึ่งออกมาตอบโจทย์กลุ่มงาน conference โดยเฉพาะเลยครับ
อืม ซึ่งจริงๆเทคโนโลยีที่เป็นสาย conference กับสาย entertainment อ่ะมันค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจนไหมฮะ
ใช่ครับ พอเราพูดถึงกลุ่มลำโพงที่เป็น
อืม
conference เนี่ยเขาจะเน้นเสียงพูดให้มันชัดไปเลย หมายถึงว่าสื่อสารชัดเจนแน่นอน
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่ม entertainment เนี่ยก็เสียงดีแน่นอนละเสียงดีเสียงแน่นเนาะแบบที่ลูกค้าต้องการครับ
อืมอืม ครับ
ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันโดยชัดเจน
อืม ครับ อีกหนึ่งโซนครับ Smart Outdoor Speakers นะครับ ตรงนี้ที่เห็นก็คือเหมือนจำลองให้ดูว่าตัวลำโพงเนี่ยมันฝังไปใต้ดินนะฮะ
อันนี้เป็นซับบูเฟอร์ครับ แบบที่เราใช้ฝังเข้าไปในดิน
อ๋อ อืม
โดยที่มันจะโผล่มาแค่ช่วงนี้จริงๆตัวเขาไซส์ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือไซส์เล็กลงมาหน่อย
ครับ
แล้วเนี้ยเราฝังลงไปในดินก็โผล่มาประมาณเท่านี้ ก็จะเข้าไปเสริมกับลำโพงอีก 2 รุ่นของเขาอะนะครับที่ให้เสียงแหลมเนาะ
อืม ครับ
เสียงกลางแหลมเนี่ยแล้วก็มีซับบูเฟอร์มาเติมเพื่อให้เสียงมันครบทุกย่านที่เราต้องการ
อืม อ๋อ
บางบ้านเนี่ยต้องการปาร์ตี้ในสวนหรือ entertainment บางที่ที่อาจจะต้องมีการเปิดเพลงในลานจอดรถอย่างเงี้ยครับ
อืม ฮะ
ต้องการความครบของเสียงก็สามารถเอาอุปกรณ์พวกนี้ใส่เข้าไปในระบบได้ซึ่งอันนี้ก็รองรับมาตรฐาน
อืม
IP 6667เนี่ยสบายมากตากฝนได้เลย
อา อืม
นะครับ ถัดมาจะเป็นลำโพงกลุ่มนี้ครับที่ติดได้กึ่งกึ่ง outdoor เนาะอยู่ใต้ชายคาโดนฝนได้นิดหน่อยครับอันนี้เป็น
อืม ครับ
COL Series ของ JBL นะครับ อันถัดมาที่เราอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ ด้านนี้จะเป็นแบรนด์ Revel ครับ เป็นแบรนด์พี่น้องของ
ครับ
JBL เอง ที่เห็นอยู่เนี่ยเราไม่ได้ขายเสาไฟเนาะเราบอกว่าเป็นลำโพงที่ทำตัวเป็นเสาไฟแล้วกัน
อ๋อ <laughs> อืมครับ
ใส่ไฟมาให้ด้วยครับ อันนี้มีเสียงออกได้จริงๆ เป็น Revel LX 42 เนาะก็ทำให้มีไฟมีลำโพงได้ในตัวโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเสาอันนึงเพื่อเป็นไฟตั้งเสาอีกอันนึงใส่ลำโพงอันนี้
อืม อา แยกกัน
integrate เข้ามาอยู่ในตัวเดียวกันเลย เหมาะมากกับสวนที่จัดมาแล้วแบบอยากให้ความเนี้ยบความเรียบร้อยเกิดขึ้นครับ
อืม อา อย่างตัวนี้ที่คุณเกมบอกก็คือมันก็จะมีความแบบดีไซน์แบบเรียบๆแบนๆหน่อยนะฮะอืม
เรียบๆแบนๆหน่อยเสียบเข้าไปใต้ชายคาอาจจะแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ครับ
อันนี้เราก็ไป match กับพื้นที่ในการออกแบบเราได้เลย
อืม
ครับ
ตรงนี้จะเป็นโซน Smart Retail Solution นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับโรงแรม ร้านค้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับด้านหลังคุณแก๊ปก็จะมีลำโพง Soundbar JBL ครับ ซึ่งเรียกว่า Pro Soundbar 2 เนาะ
ครับ
PSB 2 เนี่ยจะต่างจาก
อืม
Soundbar ที่เราไปซื้อตาม Home Pro ตามห้างร้านปกติที่ใช้ในบ้านอยู่นิดนึงก็คือ
อืม ครับ
ตัวนี้เกิดขึ้นมาเพื่องานโรงแรมหรืองาน Professional ครับ มันจะมีหลาย ๆ ฟังก์ชัน เช่น การ limit ความดัง ซึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นปัญหากับโรงแรมเนาะพอใช้ลำโพงทีวี
อืม
เสียงอาจจะไม่ค่อยดี แล้วก็ต้องทำให้ลูกค้าต้องเปิดดังขึ้น
อา
ไอ้นี่มันถูกออกแบบมาให้ดันเสียงทั้งหมดออกมาข้างหน้า
อ๋อ
แล้วก็จะไม่กระทบกับผนังด้านหลัง และสามารถ
อืม
limit ความดังได้ อาจจะเหมาะกับโรงแรมเลยแหละ
อืมๆๆ
ที่แบบไม่อยากให้มีการรบกวนระหว่างสองห้องเกิดขึ้น
อา รบกวนกัน
ในจอเนี้ยก็จะเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Air Server เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็น Wireless Presentation ครับ ที่สามารถเอามือถือสแกน QR Code ตรงนั้น ต่อ Wi-Fi เข้าไปแล้วก็เอาภาพขึ้นจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว
อืม อ๋อ
นะครับ
ฮะ
ทีนี้เราลองมาดูทางด้านนี้ดูครับคุณแก๊ปมีเรื่องของลำโพงที่
อืม
เกิดมาเพื่อ interior โดยเฉพาะเลย
ครับ
เราจะมีchallenge ตลอดว่าเราอยากได้เสียงที่ดัง
อืม
interior ต้องทำช่องเจาะช่องให้อันนี้จะไปจบปัญหาเหล่านั้นได้ละไซส์เท่าหลอดนีออนครับแต่มีเสียงออกมาได้จากแท่งนี้เลย
อืม ครับ
ซึ่งมันมีหลาย ๆ ไซส์เนาะตั้งแต่ 30 เซนจนถึงเมตร 20 อันนี้เลือกใช้ได้เลยมีหลาย
อืม
ๆ สีให้เลือกโดย standard ก็คือสีดำสีทอง สีเงินสีขาว
อืม
จะไปใส่ตามวัดใต้พระอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไป
อื อๆๆ
match กับสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น สีดำอาจจะไปอยู่ตามระแนงอันนี้ก็สามารถเอาไป
อืม
mix ไป match ได้
ก็ถือว่าจริงๆทุกวันนี้เราก็พยายามมองหา element ที่มันจะไม่ไปกวนงานดีไซน์ของเราใช่ไหมฮะบางทีแบบมันไซส์ใหญ่เทอะทะเกินไปก
ใช่ใช่ ใช่ค็รับ
ทำให้ความมินิมอลหรือความ modern มันลดลงไปด้วย
ใช่เราทำงานกับโครงการหลาย ๆ โครงการมาก็จะมี pain point แบบที่คุณแก๊ปบอกครับว่า
อืม อา
พอลำโพงเราใหญ่ใหญ่มาก ๆ ปุ๊บ
อืม
มันกลายเป็นว่ามันไม่ match กับความต้องการของ interior design กลายเป็นว่าพื้นที่นั้นต้องเลือกเอาฟังก์ชันว่าจะเอาเสียงดี
อา อืม
หรือจะเอาความสวย
อืม
ซึ่งไอเนี้ยมันจะออกมาเสียบเข้าไปตรงกลางช่องนั้นพอดี
อืม อืม
ทำให้ทั้งสองช่องนั้นมัน balance กัน
อา
ความต้องการระหว่างความสวยงามแล้วก็เสียงที่มีอยู่ครับ
ได้เห็นทุก Smart Solutions ของทางมหาจักรไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าสถาปนิกหรือคนที่กำลังสนใจระบบ Smart Living จะมองเห็นว่ามันสามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายของผู้คนสมัยนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ทั้งระบบ Control Flow ที่ควบคุมไฟ แอร์ ม่าน หรือกล้องวงจรปิดสำหรับ Private Residence เครื่องปรับอากาศจาก
มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้
ที่ดีไซน์สวยฟังก์ชันเจ๋ง แถมยังประหยัดไฟอีกด้วยนะครับ ลำโพง Smart Outdoor Speakers ที่สามารถเข้ากับดีไซน์ของงาน Landscape ได้อย่างลงตัว ระบบ Smart Conference Solution ที่ช่วยยกระดับการประชุมให้มีความ Professional มากยิ่งขึ้น และสุดท้ายกับ Smart Retail Solution ที่พร้อมรองรับทุกธุรกิจของคุณอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จะเห็นเลยว่า Smart Solutions และเทคโนโลยีอัจฉริยะไม่ได้แค่ช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้นเท่านั้น แต่ยังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเราได้อีกด้วยครับ
ที่เราได้เห็นไปในบูธของมหาจักรเนี่ยก็ถือว่าเป็น Product เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็น Product ที่มากกว่านี้สามารถไปที่สำนักงานใหญ่นะครับที่อยู่ที่สุขุมวิทซอย 3 ตรงนานานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาที่เป็นโชว์รูมก็คือรามคำแหง 151/1 นะครับ แล้วมีที่ต่างจังหวัดด้วยไหมฮะ
ก็ต่างจังหวัดเราก็มีเชียงใหม่นะครับพัทยาภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุย ก็สามารถติดต่อทีมงานเราที่สาขาใกล้เคียงได้เลยนะครับก็จะมี solution ให้ดูใน ต่างจังหวัดด้วยเหมือนกันไม่ได้มีแค่เฉพาะในกรุงเทพครับ
ครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook มหาจักรโปร มหาจักร Living นะครับ หรือว่า YouTube มหาจักร Channel รวมถึงเว็บไซต์มหาจักร .com ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเกมมากนะฮะที่พามาทัวร์บูธมหาจักรนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่โชว์รูมหรือว่าอาจจะมาที่งานสถาปนิกปีหน้านะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ